สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงคลิปเดือนสกาว แช่แนวแช่แนว เอาสบู่ไปใส่ละ โอ้สบู่พูดถึงกับตาสบู่ เจ๊แดงคนเดิมเนาะวิตามินอีผสม สารวิผสมวิตามินอี ผสมสาร สารสกัดจากส้มผสมสารสกัดจากส้มนะคะเนาะวิตามินซีวิตามินอีวิตามินอีวิตามินซีมอยเจอร์ไรเซอร์ค่ะท่านผู้ชมเนาะ รับรองว่าดีมากที่สุดเลยค่ะเจ๊แดงบ่อยากเว้าหลาย บ่เว้าหลายในความดึงดึงเนาะค่ะนะ แล้วก็ไม่มีไม่มีดังเอียดอาร์ตไม่มีแห้งตึงค่ะมีแต่นุ่มตึงนุ่มนะคะนะ ตึงนุ่มอย่างเดียวสำหรับสบู่เจ๊แดงคนเดิมเนาะ ออกวางสู่ตลาดใครจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้นะคะตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดหรือ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า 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 สอง หกเนาะค่ะประมาณนี้นะ เป็นเบอร์โทรให้ถือว่าถือเนาะเนี่ย อุ้ยบ่แมน ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เก้า สอง เก้า แปด เก้า แปด เจ็ดเนาะ แปดเก้าเจ็ดแปดเออขึ้นนี่แหละค่ะท่านผู้ชมขึ้นอยู่นี่แหละเจ๊แดงว่าผิดแต่ว่าสีใส่หนาสีใส่ถูกอยู่เนาะมั้ง จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็ทักไลน์ได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดครีมเจ๊แดงใส่มาปีหนึ่งพอดีค่ะ หนึ่งปีพอดีกับ ตั้งแต่พฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเนาะเจ๊แดงใส่พฤศจิกาเนาะครบหนึ่งปีพอดีนี่ค่ะ night cream day cream บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนใจแต่ก่อนสิเปลี่ยนตลอดเปลี่ยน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 ทุกมื้อนี่บ่เปลี่ยนเพราะว่าของเขาดีจริงๆเนาะค่ะดีจริงๆเนาะแล้วก็สบู่นี้หน้าเนียนสวยนุ่มอ่อนนุ่มแลดูอ่อนวัยแลดูอ่อนเยาว์ เจ๊แดงก็เยาว์ขึ้นเยาว์ขึ้น ปีหน้าสิเยาว์ขึ้นกว่านี้โอ๊ย ท่านผู้ชมสังขารล่วงเลยอ่า มีคนว่าให้เจ๊แดงเฒ่าแล้วยังหลงรูปเอาอ้าวเจ๊แดงก็ทำมาค้าขายแล้วก็ทำอยู่หน้าจอทุกวันต้องให้สวยปิ๊งทุกวันต้องให้แต่ง แต่งทุกมื้อเจ๊แดงอยู่หน้าจอเนาะ ไอ้ความสวยความงามได้มีประโยชน์เลยเด้มีประโยชน์เลยเด้แต่ก่อนความสวยความงามเจ๊แดงว่าบ่มีประโยชน์ผู้ใดมาทวงเจ๊แดงว่าสวยเจ๊แดงเครียดเครียดสมัยก่อนน่ะเนาะสวยก็สร้างเถาะสวยก็ความสวยบ่ได้เงินความสวยบ่ทำให้รวยความสวยก็บ่ได้แฟนนี่ก็บ่ได้แฟนรวยเจ๊แดงว่านั่นน่ะผู้ใดมาทักว่าเจ๊แดงสวยนี่สั่งสั่งเด้ไปไสก็ว่าสวยสวย คือสั่งสวยบ่มีประโยชน์สวยบ่มีคือบ่ได้ผัวรวย <laughs> เจ๊แดงว่าจั่งซี้เนาะ สวยบ่ได้เงิน <laughs> ดาราเขาสวยเขาได้เงิน เจ๊แดงสวยบ่ได้เงินแต่ความนี้แต่ทุกวันนี้รู้แล้วค่ะว่าความสวยมีประโยชน์เนาะเจ๊แดงลงหน้าจอทุกมื้อความสวยเฮาทาครีมขึ้นมาสวยคนก็ซื้อดีคนก็ซื้อดีคนก็ติดตามดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผิวพรรณเราก็ดีนี่ความสวยได้เงินได้ทองภูมิใจแล้วนะตอนนี้ ทำ YouTube อายุห้าสิบเจ็ดปีตอนนี้ห้าสิบเก้าปีเต็มบริบูรณ์จะหกสิบแล้วเนาะห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า สามปีที่เจ๊แดงทำเพิ่งทำ YouTube เนาะ ทำ YouTube ปีหกหนึ่งประมาณนั่นล่ะต้นปีหกหนึ่งเนาะ ก็หกสอง หกสาม หกสี่ทำได้สามปีพอดีนะคะ ปอเปียะทำอะไรครับ เอ้ยมือมือ หยุดเลย ปอเปียะอยู่ในห้องกับเจ๊แดงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดือนสกาวโทรมาไปฟังเสียงเดือนสกาวว่าเพิ่นสิให้ซื้อตัวใด โอ้ยบ่แม่นเดือนเจ๊แดงโทรไป โทรไปเพิ่นกันด้วยให้เน็กเลยค่ะท่านผู้ชมเน็กเลยเลขอยู่นะว่าเลขเป็นของเฮาว่าซั่นเด้เดือนสกาว ไปทำงานค่ะไปทำงานไปรับจับเงินจับทองไปวัดปู่ศรีดารามอีกมื้ออื่นก็ไปกฐินวัดปู่ศรีดารามเนาะ ผู้ใดสนใจก็ไปเนาะค่ะบุญกฐินปู่ศรีเอ้ยบุญกฐินหรือบุญดอกผ้า ฮะมันคือหลาเหรอฮะ สิว่าเป็นบุญดอกผ้าบ่ฮะ หรือบุญกฐิน มันเบิดเดือนละไปเบิดกฐินละไปไปฟังเดือนสกาวเว้านำกันค่ะเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ในการให้ช่องทางแนวทางการซื้อหวยเนาะ เพิ่นก็ฝันได้ฝันดีว่าเลขอยู่นำไทเฮาไทเฮาสิถูกเลขอีกเนาะค่ะเอาไปฟังนำกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆท่านที่เข้ามาก็กดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะกดไลค์โป้มือซ้ายสุดกดติดตามขวามือปุ่มสีแดงๆคำว่าติดตามกดลงไปเลยค่ะกดลงไปครั้งที่สองกระดิ่งมันก็สิสั่นห้ามกดครั้งที่สามเลยค่ะจะมองบ่เห็นเจ๊แดงเนาะ ไปกันค่ะท่านผู้ชม
รถห้องนี่
ตัวใดก็ เอฟ ซี ถามหาอยู่ เอฟ ซี ถามหาอยู่
ถามว่าอีกเรื่องที่โลกคิดนี่หาศูนย์ศูนย์หาตัวเดียว มันใจล้านเปอร์เซ็นต์ไปจัดมาแล้วสามร้อยตัวอยู่นี่
อ่าศูนย์ศูนย์หาตัวเดียวติ
วันนี้เขียวเงินล้านหลวดนะ แมนฝาดเลยซื้อมันเลยซื้อมือเลยขายเปิดซื้อมันหลวด
เลขเขาเจ้า
ไอ้อยากเสียเงินหมดนี่
เลขเขาเจ้าคือมาเจ็ด
มายังจะสร้างเจ้าเขาบอกลงเจ้าแล้ว
เดือนสกาวซื้อนั่นเขาเจ้าว่าเลขสิอยู่เฮียนเฮาเลขสิอยู่เฮียนเฮาหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามบ่ซื้อบ่กับอัน
เอามาลง
สามเจ็ดหนึ่งอ่ะ
บ่ซื้อหยังเลยตัวเดียวเนาะหันไปซื้อไปแล้วแต่ว่ามั่นใจเอาความลูกมั่นใจไปเลยหาศูนย์ศูนย์หาตัวเดียว
เอาเดือน
อืม
นี่มีตัวใดแน่ที่เดือนซื้อนะ
หนึ่งห้าศูนย์ไม่มีหลายตัวว่าต้องเอาไปดอกเดี๋ยวจึงเสียมาชัดใหญ่เอามืออะไรสดยังว่าอะไรสดพร้อมกันเลยมือเลขออก
หนึ่งห้าศูนย์ตัวเดียว
ครับนี่
ที่
แอนหนึ่งห้าศูนย์ตัวเดียวบอกแฟนคลับ เอฟ ซี รถต่อไปเรื่อยเลยงอนเนี่ย
หนึ่งห้าบ่นั่นบ่
ซื้อรถลอตเตอรี่ฮะ
หนึ่งหนึ่งห้าบ่เอาบ่ หาหนึ่ง
หนึ่งหาซื้อไปเขาซื้อไปเลยเด้แม่
เออ ห้าศูนย์
หนึ่งหาเขาซื้อไปแล้วก็ต้องเป็นห่วงน้ำเฮียงย้อนมันถือแน่นอน
สิ สิซื้อ
แต่ว่างวดนี้ให้มันใจตัวเดียวหาศูนย์ศูนย์หายกัน
เนาะ
เลขคอยสูตรมาหาคอยก็จิบหรอก
เลขบ่มาหนึ่งห้ามันอาจจะมาศูนย์ห้าเนาะ
มันมาแน่นอนว่าเนี่ยอันเขาว่าหลวด
ฝันดีบ่
เปิดเจ็ดบังดวงด้วย
ฝันดีบ่ฝันว่างใดฝันว่างใด
ก็ฝันดีล่ะ เอาความรู้สึกนี่ฝันดีแน่นอนถือแน่นอนว่าถือแน่นอนนี่แม่
เพิ่นพูดแต่วันนั่นมันว่าเลขอยู่กับแม่เลขอยู่กับแม่เห็นแม่นั่งอยู่เทิงๆเพิ่นว่าเลขหน้าเลขน่าจะเป็นบน
ซื้อเลย
งวดก่อนเพิ่นฝันว่ารถอันขนเนื้อเข้าบ้านเฮานั่นน่ะ มันออกบ้านเลขที่เฮาหนึ่งสามเจ็ดน่ะ งวดนี้เพิ่นฝันว่าเห็นเห็นเจ๊แดงก่อนที่ขึ้นพหัสจะขึ้นบ้านใหม่เห็นเจ๊แดงนั่งอยู่เทิงเรือนเพิ่นว่า
อ่า
ว่าเลขอยู่นำเจ๊แดงเที่ยวนี้ว่าซั่นเด้เจ๊แดงก็ซื้อหนึ่งห้าห้าศูนย์กับสามห้าละไว้
อ่า อ่า
เลยว่าจั่งซี้เลขเจ้าของ
แต่ซื้อต้องขนาดซื้อกุญแจรถตามหานั่นล่ะ
เพราะว่า เพราะว่าคุยกับลูกไว้แล้ว
เอาหาศูนย์นั่นล่ะ
อืม เพราะว่าคุยกับลูกไว้แล้วว่าอั่นเพิ่นว่าความเพิ่นว่าเพิ่นนั่นสิให้สี่ห้างวดเพิ่นบ่แม่นให้คุณนั่นพูดแต่ว่าเด้
เออ ซื้อเขา
เพิ่นให้พวกเฮาเพิ่นว่าปู่ย่าพวกเฮาไปบอกเพิ่นไปบอกเพิ่นว่าเฮานี่สิให้สิให้เฮาถูกอีกจักสี่ห้างวดเพิ่นว่านั่นน่ะ อืมเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีเส้นหวยเพิ่นถูกซุมื้อเด้
ซื้อรถ อันนั้นก็เรื่องของพันดอกอันนั้นแต่ว่าเกิดเสื้อรถนะฟังเราแล้วก็ซื้อรถหาศูนย์ศูนย์หารถงวดนี่
ล่ะ ก็ ล่ะ นั่นล่ะก็เลย
ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แม่ก็ซื้อไว้แต่ที่แรกแล้ว
ผมก็มั่นใจของข่อยบอกได้ว่ามั่นใจครับ ซื้อไว้อีกรถซื้อไว้จนเจ้าเจ้ามันหาหนึ่งมันอันมาต้องอีกมันเอาซื้อแล้วเขาไม่ต้องเป็นห่วงมัน
ซื้อ อืม
จัดหาศูนย์นี่ไปสักก้อนนี่
อืม
เก็บไปก่อนเลยเปิดแรกทะเบียนไฟแดงเลย
อ๋อ
มั่นใจอย่างเดียวเลย
อืม
หารวดงวดนี่
นั่นล่ะก็เลย
ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แม่ก็ซื้อไว้แต่ที่แรกแล้ว
ผมก็มั่นใจของข่อยบอกได้ว่ามั่นใจครับ ซื้อไว้อีกรถซื้อไว้จนเจ้าเจ้ามันหาหนึ่งมันอันมาต้องอีกมันเอาซื้อแล้วเขาไม่ต้องเป็นห่วงมัน
ซื้อ อืม
จัดหาศูนย์นี่ไปสักก้อนนี่
อืม
เก็บไปก่อนเลยเปิดแรกทะเบียนไฟแดงเลย
อ๋อ
มั่นใจอย่างเดียวเลย
อืม
เอาให้อยู่เลยงวดเนี่ย
ซื้อเลยติ
มื้อเตรียมตัวงามๆไป รับพรนั่นงามๆของเพิ่นนี่
อืม
รวยน้ำกัดดวดงวดเนี่ย
ไปก็ไปตัวเพิ่นชวนมา
มันออกมาสามตัวมันจะเป็นใจงวด
หนึ่งห้าศูนย์มั่นใจแฮง
สองตัวมันถือดูแล้วล่องมาถึงสามตัวบ่หลวดงวดนี่เขา
อืม
บ่ต้องไปทำมาหากินหยังเลย
ซื้อหวยอย่างเดียวติ
พักผ่อนอีกจักสองสามมื้อไปเที่ยวมันกินน้ำสำล้านพุ่น
อืม
อืม เงินบางนี่มันตกลงมาเนี่ยเขาพักผ่อนรวดนะ
หนึ่งห้าศูนย์ก็จังว่าก็ซื้อไว้ตั้งแต่มื้อแรกมื้อเลขออกแล้วเด้ล่ะเนาะ
ซื้อแล้วซื้ออีกยังมาซื้อแล้วซื้ออีกมือนี่ซื้ออีกคอยก็ซื้ออีกแล้วมาสี่สามร้อยตัวแล้วเนี่ย
แต่ว่าสาม
แต่ว่าพุทธมันถือเลขกรรมอีกในเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ได้แต่ว่าเขาเบิ่งแล้วมันบ่กลับแล้วเพราะว่าได้เรียกว่าจะซื้อได้ห้าทุน
บ่ ตัวใด ตัวใด หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่บ่ หนึ่งห้ามันเป็นเลขดับข้างบน
บอยหนึ่งห้าห้านี่
เป็นเลขดับบนนะ
แต่ว่ามันว่าแน่นอนมันเป็นหลักร้อยก็เป็นไปได้
แต่ว่ามันก็เป็นหาหนึ่งมันสิดับจั่งใด หาหนึ่งแม่สารคามมันก็ดับมันก็เด่น เจ็ดหนึ่งหาหนึ่งเนาะ
รับเจ้าก็ใส่ห้าศูนย์นั่น เจ้าลองเสียข่อยเบิ่งจะเกียร์กันนะห้าศูนย์มันก็นะ
อ๋อก็ก็บ่เสียปานใดล่ะถูก
มันก็บ่ได้เสียหายหยังเนี่ยล่ะมัน
ถูก ถูกสามเจ็ดแสนหนึ่งก็ญ้อนเสียล่ะคันบ่เสียคือสิบ่ถูก
มันก็บ่ เออเจ้าก็บอกก็ลองเสียข่อยเบิ่งอีกดูก็เสียข่อยนะจังว่าเรื่องสึกนะมันก็บ่ได้เลขมันบ่ได้ไปใส่มันอยู่นี
ก็บ่เคยเสียเที่ยก็เขาย้านเขาว่าเป็นหมาก็เลยซื้อสามเจ็ดนะเพราะว่าปู่มันให้เพิ่นให้มาหลายทางเนาะทั้งปู่อั่นทั้งปู่ภูวังงาม
่ ก็นั่นแหล้ว
อืมก็เลยซื้อ
เออมันก็หลายทางคือว่านั่นล่ะ
อืม โอเคซื้ออยู่ดอก
นั่นล่ะซื้อรวดซื้อไปคักๆรวดนะซื้อเลยที่ว่า
อืม
หมาขี่รถมันบ่แม่นนี่มันเทวดาที่นั่งรถ
บ่ <laughs> สามห้าเป็นจั่งใด
เออให้เขาที่ว่าหมาขี่รถดิให้ว่าเทวดาคนนี้
สี่สาม สี่สามห้าเป็นจั่งใดเอาอยู่บ่
ที่ทำหาย ก็ซื้อไปแล้วข่อยซื้อไปแล้วแต่ว่าอ๋อมัน มันถือสามหามันสิถือเลขดังเขาที่สามหามันบ่ได้แล้วนี่
มันซื้อบ่ได้ มันตรงกับเลขเขามันถือซื้อบ่ได้ทั้งสามตัวละสี่สามห้า
มันต้องมันต้องมีซื้อมันไม่มันตรงกับยังไงก็หาศูนย์นี่แหละเอาไปเดี่ยวไปเลย
เนาะ รวยมันรวยไปโลดติ
รอมือจะตั้งมันกันนะสามเจ็ดมัน
พันคูณพันเลยบ่
ได้อยู่
พันคูณพันเลยบ่ อืม
โอ้ย จัดไปโลดค่ะมันบ่ ทำกำลังจะสิแพงอะไรอย่างนั้นน่ะทุ่มมันโลดมันพอให้เขาจนตัว
ไหว โอ้
มีล่ะเก็บเอ็ดแต่มันยากเด้
โอ้ ย
เงินมันเดี๋ยวเขามากเดียวเออ
โอเคแค่นี้ล่ะ อืม
โอ้ข่อยสิถึงมานี่ข่อยจะให้เจ้าคือเก่าล่ะ
เออขอให้ถูกขอให้รวยๆ ถูกให้ถูกทุกคนห้าศูนย์
เออ นั่นเจ้า
หนึ่ง หนึ่งห้าห้าศูนย์มันก็ถูกทุกคนแล้วบ้านเฮาน่ะ
เออ อ่านาลานาลาแต่
อืม
มันถือบ่ถือเงินลูกเงินแม่ซ้ำเงินแม่คือเก่าตัวเงินลูกก็ได้มันสิไปใส่อุดหนุนกันไปเกียจุนกันไปนะ
เออเอาเอาลูกพารวยซั่น
มันรวยรวยอย่างเดียวบ่
<laughs> ลูกพารวย
ผ้ารวย เออ
เอาโอเค
ผ้ารวยไปนำกันล่ะครอบครัวผ้ารวยมันรวยไปนำกันครอบครัวโอเคค่ะ
เอา โอเครวยรวยรวย อืม